วันนี้มาเที่ยว ชายหาดแสนสุข ลำปำนะจ๊ะ พัทลุงค่ะ ก็มีทะเลอยู่ ที่เดียวนะคะ เป็นชายหาดเป็นหาดจ้า สวยมาก สวยมากค่ะ ทำด้วยสีฟ้า ตรงนี้มีปลา มีปลานะจ๊ะ ตรงนี้ก็มีช้างอยู่สามเชือก นี่ ลมพัดเย็นๆไม่ร้อนจ้ะ ไม่ร้อนมาก ร้อน เราไปดู ใกล้ๆนะคะ ไม่ร้อนเลย โอ้ เหมือนกับการบำบัดน้ำเสียหรือเปล่า เออ น้ำพุ ร่มรื่น ไม่ร่มรื่นเท่าไหร่นะ จะว่าร่มรื่นก็ต้นไม้น้อยมาก แต่แสงเยอะ ทำให้ดอกไม้นี้เขา บานสะพรั่งเลย เพราะมีแสงเยอะ แสงเยอะมาก สวยค่ะ สวยมาก ถ้ามาตอนเช้าน่าจะสวยกว่านี้ อุ้ย ดู สะพานไอเฟิล โอ้ <laughs> เดิน เดิน เดินถ่ายรูปอย่างเดียว ลม นี่ก็ เป็นพิพิธภัณฑ์นะจ๊ะ พิพิธภัณฑ์โลมาอิราวดี จ้ะ สวย บริเวณสวย โล่ง ไม่ค่อยมีต้นไม้ ไม่รก สะอาด โอ้ย มีโลมาตัวเล็กตัวน้อย สวยมาก นี่ค่ะ พิพิธภัณฑ์ โลมาอิราวดี นี่ สวย มีดอกบานชื่นด้วย โอ้โห ดอกซ้อนสวยมาก ดอกซ้อนสวยมาก เอาดอกเหี่ยวไปสักดอก นี่ ดอกเหี่ยวแล้ว เอาไปหว่าน น่าจะได้นะ มันเหี่ยวเร็ว เขาไปปลูก สวยสวยค่ะ สวยมาก โอ้ย ทางนู้นไม่มีดอกไม้ ทางนี้ดอกไม้เยอะเลย เยอะเลย นี่ สวยมากเลย นี่ ดอกสีเหลืองนี่ก็สวยนะ นี่ดอกสีอีกสีชมพูนี่ก็สวยมาก ดอกสีแดงอีก โอ้ย สีแดงอ่อน สีแดงสด สีเหลือง งามมาก ขี้ได้สีชมพูนะ เอาสีแดง ชมพูสักอัน โอ้ อ๋อ นี่ดอกเดียว เป็นวงกลมค่ะ เป็นวงกลมเลย กลับแล้วค่ะ กลับแล้วค่ะ หืม ไปจ้ะ กลับแล้วกลับแล้ว ไม่ร้อนจ้า วันนี้เที่ยงพอดีก็ไม่ร้อน ลมก็ไม่แรง มาธุระที่โทรศัพท์ วันนี้มาเปลี่ยนซิมโทรศัพท์ ก็เลยมาที่ หาดลำปำ มันเป็นถนนทางที่ตรงกันข้ามกับโทรศัพท์ แล้วก็กลับมาเรื่อยๆ กลับตรงมาเลยนะคะ ก็จะเจอจ้ะ ทางออกอยู่ตรงนี้ แล้วก็ออกไปเลย นี่ค่ะ